สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจ SCD Auto Seat ด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมบิวนะครับ
ก๊อฟนะครับผม
โอเคครับ วันนี้ด้านหลังที่เห็นอยู่ Kia Carnival แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดคุยเกี่ยวกับรถ
เกี่ยวกับรถอ่า
อ่าแน่นอนวันนี้ไม่คุยเรื่องรถแล้ว เบื่อแล้วนะครับ เพราะเราไม่ได้เซลล์ขายรถ
ใช่
อ่า แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงงานคุณภาพ อ่า และก็ความแตกต่างทำไม SCD ถึงแตกต่างจากที่อื่น
ทำไมต้องเป็น SCD
อ่าทำไมต้องเป็น SCD คลิปนี้มีคำตอบก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทางการติดต่อมีหลากหลายช่องทางเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ครับผม
พี่วิวครับ
ครับผม
วันนี้เรามีเรื่องมาพูดคุยกันนะครับจะถึงสี่หัวข้อใหญ่ๆนะครับของสินค้าของทางร้าน
อ่า
SCD Auto Seat นะครับเริ่มจากหัวข้อแรกก่อนเลยพี่บิวในเรื่องของสินค้าของเราเป็นยังไงครับพี่
อ่า ในเรื่องของงานสินค้านะครับทำไม SCD ถึงแตกต่างจากที่อื่น
ครับ
เราต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ SCD เราแบ่งงานย่อยไปประมาณสองประเภทชิ้นงาน
อ่ะสองประเภท
ประเภทแรกเนี่ยเป็นประเภทที่เรียกว่างานคัสตอม
งานฝีมือ
งาน งานฝีมืองานสร้างงานออกแบบ
อ่า
งานที่ทำร่วมกับลูกค้าลูกค้าเสนอมาเราทำร่วมกันออก
ตอบโจทย์การใช้งาน
ถูกต้องกับอีกชิ้นงานหนึ่งที่เรียกว่างานสำเร็จหรือว่างานนำเข้า
งานนำเข้า
อ่าใครต้องการแบบสำเร็จรูปติดตั้งพร้อมใส่เลยนำเข้าเราก็มีเหมือนกัน
ใช่
อ่ามันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่างานของเราคือมีสินค้าสองประเภทอ่า
อืม อ่าต่อมาครับในเรื่องของคุณภาพสินค้าของเราเป็นยังไงครับพี่
อ่ะในเรื่องของคุณภาพสินค้าเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าแล้วว่าคือสองประเภทชิ้นงาน
ครับ
ชิ้นงานแรกคืองานออกแบบ
อย่างคัสตอม
งานคัสตอม
อืม
งานออกแบบเนี่ยเราก็สามารถคัดเกรดได้คือลูกค้าสามารถคัดเกรดได้ว่าลูกค้าอยากได้หนังชนิดไหนหนังแท้หนังเทียมหนังแนปป้าหนังคืออันนี้แล้วแต่ลูกค้า
ครับ ใช่ใช่อ่า
มันถึงเป็นที่มาที่ไปของคุณภาพ
อ่า
อ่า ส่วนงานสำเร็จรูปหรือว่างานนำเข้า
สำเร็จรูป ครับ
ก็ขึ้นชื่อก็อยู่บอกอยู่แล้วว่างานนำเข้างานนำเข้าเนี่ยงานเขาต้องมีคุณภาพอยู่แล้ว
อ่า ถูกต้อง
อ่าคุณภาพส่งออกถ้าไม่มีดีเราก็ไม่สั่งเข้ามา
เราไม่นำเข้ามาหรอก
ถูกต้องครับถูกต้อง
ครับ อ่าในเรื่องของการรับประกันหน่อยพี่ของเรารับ
งานรับประกันต้องบอกอย่างนี้ครับงานรับประกันเนี่ยคือ SCD ของเราเปิดมาแล้วสิบปี
ใช่
อ่าสินค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีงานรับประกันทุกชิ้น
ทุกชิ้น
เรามีงานดูแลหลังการขาย
ครับ
อ่าเรามีหน้าร้านเรามีโรงงานอะไรเนี่ยเราเพียบพร้อมทุกสิ่งอย่างทุกชิ้นงานอ่าเวลาคุณลูกค้าใช้งานแล้วมีปัญหา
อืม
คุณลูกค้าสามารถนำรถเข้ามาสวิตติดตั้งแก้ไขปัญหากับเราได้
อ่าหมายความว่าตลอดอายุการรับประกันของเราไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่า คือ ก็แทบจะไม่มีค่าใช้จ่าย
ถูกต้องไม่ได้มีฟรีค่าลงค่าแรงอะไรนี่คือทั้งหมด
อ่า อย่างอย่างงานบางชิ้นละกันรับประกันหนึ่งปีอ่าตลอดอายุการใช้งานหนึ่งปีเราดูแลคุณคุณให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมอ่าแต่หลังนั้นสมมุติว่ากรณีแบบเลยไปแล้วอาจจะนิดหน่อยเรามาคุยกันหลังไมค์ได้อ่า
ครับ ตลอด ครับ โอเค
อะไรประมาณแบบนี้นะครับบางชิ้นงานนะครับอย่างถ้าเป็นงานวีลแชร์ของเรา
ครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่ามอเตอร์งานวีลแชร์ของเรารับประกันสูงสุดถึงห้าปีเลย
ห้าปี
อ่าแล้วก็ที่สำคัญที่สำคัญนะสินค้าทุกชิ้นเนี่ยถ้างานต่างๆที่เราเรามีงานรับประกันเนี่ยอายุงานชิ้นงานของเขาจริงๆแล้วเนี่ยมันมากกว่าหนึ่งปีอยู่แล้วแต่ว่าเราอะมั่นใจในและการันตีในชิ้นงานของเราว่าหนึ่งปีเนี่ยเราดูแลคุณลูกค้าทั่วถึงแน่นอน
ถือว่าเยอะมากเลยนะ ถูกต้องถูกต้อง
อ่า
อ่าแล้วหัวข้อสุดท้ายเลย ขั้นตอนการทำงานครับพี่
ขั้นตอนการทำงานเนี่ยอย่างที่เรียนแจ้งนะเอาเริ่มแต่งานช่างก่อนละกัน
ครับ
ช่างทุกคนของเราเนี่ยเป็นช่างฝีมือคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะไม่มีช่างชาวต่างชาติเลยกล้าพูดเลย
อืม อ่าใช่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 
นะครับช่างฝีมือคนไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
อ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกชิ้นงานของเราเนี่ยออกแบบและตกแต่งโดยช่างของเรานะอันนี้ขั้นตอนแรกขั้นตอนถัดมาเนี่ยนะครับเราก็จัดสรรงานอย่างเป็นระบบเรา
ครับ
เราเนี่ยพวกทีมงานขายเนี่ยเราจะเป็นเหมือนกับ interior อ่า
อ่าใช่ใช่
เราคอยคุยกันว่าเฮ้ยลูกค้าครับอยากได้งานแบบนี้
อ่า
จะได้ไหมอ่าออกแบบแบบนี้นะครับโอเคเราจะรับสารตรงนี้ไปคุยกับทีมช่างฝีมือของเรา
ใช่
คือออกแบบได้ตรงตามโจทย์
เหมือนเป็นที่ปรึกษา
ถูกต้องเราคือที่ปรึกษาการซื้อนะฮะ
ใช่ใช่การใช้ด้วยนะครับ
อ่าปรึกษาพวกเราได้นะครับผม
อ่า
และที่สำคัญต่อเลยครับ เอส ซี ดี เราเป็นทั้งผู้ผลิต
ผู้ผลิต
อ่าและก็ผู้จัดจำหน่าย
อาจจะไหนด้วย
อ่าคือเราเปิดมาเป็นสิบปีเนี่ยเราทั้งผลิตและก็จัดจำหน่ายนะครับอยู่คู่กับคนไทยมายาวนานนะลูกค้า
อยู่ในวงการนี้
ลูกค้าไว้ใจดีกว่า
อ่าใช่
อย่างน้องก๊อฟเนี่ยทำงานวงการรถมาเป็นสิบปีน้องก๊อฟก็รู้จัก เอส ซี ดี มาเป็นสิบปีอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
อ่า
ไม่งั้นไม่กล้ามาทำงานที่นี่หรอก
ถูกต้อง <laughs> เอาล่ะก็ประมาณนี้เรื่องเบื้องต้นก่อนเบื้องต้นก่อนในเรื่องของราคาคุณภาพการรับประกันสินค้าแล้วก็ขั้นตอนการทำงานมันจะอยู่ในในเรื่องของงานประมาณนี้แต่ผมต้องบอกว่า เอส ซี ดี เนี่ยนะครับถ้าไม่เจ๋งจริงแล้วกันพูดอย่างนี้ว่าไม่เจ๋งจริงไม่ดีจริงเราอยู่ไม่ถึงทุกวันนี้
ถูกต้อง ต้อง
อ่าเราไม่กล้าขยายสาขาอย่างที่ที่เราออกสื่อออกอะไรไปนะฮะเรามีสาขาเพิ่มน้องก็ให้น้องก็อธิบายว่าราคาสาขาเพิ่มคือที่ไหนอ่ะ
เรามีสาขาเพิ่มที่รามอินทราสามสิบสี่ทำไมถึงต้องขยายสาขาเพิ่ม
อ่า อ่า
ขยายเพื่อตอบรับในการเข้าถึงของลูกค้าเข้าถึงเราได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ในส่วนของการบริการ service หลังการขายเราก็
อืม อืม
service ลูกค้าได้ใกล้ขึ้น
อ่า
อ่าในเรื่องของการติดตั้งงานนอกสถานที่ ลูกค้าก็มา drop box หรือก็มาใช้บริการในสาขาที่ใกล้บ้านได้ดีขึ้นไม่ไม่ต้องเดินทางไกล
อ่า ก็นี่แหละครับคืองานคุณภาพ
อ่า ถูกต้อง
งานหลังการขายครบวงจรครบจบที่เดียวดูแลถึงทั่วถึง
ใช่ ใช่
ไม่ดีจริงไม่เจ๋งจริงไม่ขยายสาขาเพิ่มไม่ขยายกิจการเพิ่ม
ไม่ขยายสาขา ครับ
อันนี้คือคำว่า เอส ซี ดี ทำไมถึงแตกต่าง
ถูกต้อง
และงานเบาะของขยี้อีกรอบนึงนะเรื่องงานเบาะเนี่ยนะครับใครหลายคนก็จะแบบเอ้ยแบบนั้นแบบนี้มาเอางี้ดีกว่าของแบบนี้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นอย่าเพิ่งฟังเขาเล่าว่าอยากให้ลองเข้ามาพูดคุยมาพบกับน้องก๊อฟมาพบกับผมบิวลองมานั่งลองมาสัมผัสลองมาทดสอบก่อนเพราะสินค้าพวกนี้ต้องบอกว่า
ครับ มันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยใช่
เออความรู้สึก คือคุณจะเห็นแค่ภาพแล้วคุณตัดสินใจซื้อของเป็นแสนนะถูกไหม
ใช่
เออ
บางบางทีเจอราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยคือดูงานจริงหรือยัง
อ่า เออถูกต้อง
ไปลองนั่งหรือยังอ่าอย่างนี้ดีกว่า
ไปลองคุยหรือยัง
ใช่ เข้ามาดูของเราก่อน อย่าเพิ่งตัดสินเราจากภายนอก
อ่าแน่นอน ครับ
เข้ามาดูงานเรา
อ่าครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับคลิปดีๆแบบนี้หวังว่าทุกคนจะชอบไม่มากก็น้อยฮะนี่ว่าเป็นประโยชน์แน่นอนตัวนี้ฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับน้องก๊อฟครับ
ก็ช่องทางติดต่อนะครับ ตอนนี้นะครับจะมีในส่วนของเพจ Facebook ตอนนี้มีถึงสองเพจเลย
อ่า
จะเป็น Facebook เอส ซี ดี Auto Seat นะครับ มีสาขาพระรามสองสำนักงานใหญ่แล้วก็จะมีสาขารามอินทรานะครับ
อืม
สามารถเข้าไปติดตามโปรโมชั่น หรือผลงานการติดตั้งนะครับ ของทางร้าน เอส ซี ดี ไม่ว่าจะเป็นรถแบรนด์เกียร์ Hyundai Alphard อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรถตู้นะครับ เบาะ วี พี เบาะวีลแชร์ต่างๆ เบาะผู้สูงอายุ เข้ามาติดตามผลงานและรับชมโปรโมชั่นที่จะอัปเดตแต่ละเดือนกันได้ ยังรวมถึงช่องทางผลงานการติดตั้งอย่าง Facebook เอ้ย อย่าง YouTube นะครับ
อ่า Facebook YouTube อ่า
Facebook YouTube มีมีทั้งสองเลย YouTube ก็จะเป็นผลงานที่ติดตั้งกันไปแล้วนะครับก็
อืม ทำคลิปมันไว้แล้วอ่า
อ่าใช่ไม่ว่าจะเป็นเบาะต่างๆ มีผลงานติดตั้งมาลงมาหลายปีแล้วทำมาหลายปีแล้ว
อ่าฝากไปกด
อ่า
subscribe กันหน่อย
ถูกต้องอ่าแล้วก็มีสาขาพระรามสอง
อ่า พระรามสองนะ
อ่าอยู่บางขุนเทียนซอยสองนะครับ
ที่นี่เลย
เราจะมีรถที่ standby ติดตั้งผลงานไว้เรียบร้อยนะครับ อยากมาดูงานจริงก่อนหน้าสัมผัสหนัง
ครับผม
การติดตั้งเบาะสีต่างๆ ติดกับรถเราได้ไหม
อืม
ใช้ได้ไหม เข้ามาดูกันได้ หรือสะดวกที่สาขารามอินทรา
รามอินทราสาขาใหม่ใครใกล้ตรงนั้นไปตรงนู้นได้เลยอ่า
อ่าวอล์กก็มาดูกันได้ มีเจ้าหน้าที่ support ทั้งสองที่เลยสองที่
แล้วก็ที่สำคัญอีกนิดนึงเว็บไซต์
โอ๊ย
เออ เอส ซีดี
เปิด
เปิดเว็บไซต์แล้ว
เปิดเว็บไซต์แล้วครับ
นะครับ ขึ้นไว้ให้แล้วครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี ดี ขีด ออโต้ซีท ดอท ซี โอ ดอทที
co dot th ครับ
เอช นะครับสะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นแวะเวียนมาเยี่ยมชมกันได้วันนี้ผมและทีมงาน เอส ซี ดี Auto Seat บิลและกอล์ฟก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ก๊อฟครับ สวัสดี